โอ้มาแล้วแม่สามีที่อายุน้อยที่สุดในอินเดีย
โอ้ว้าว วันนี้สวยมากเลยนะนั่นน่ะ
แต่ยังไงก็เป็นแม่สามีที่สาวที่สุดในอินเดียอยู่ดีล่ะเนาะดูสวยกว่าเธอตั้งเยอะแน่
นี่ หน้าตาไม่ใช่สิ่งสำคัญนะธุรคาน่ะเก่งที่สุดด้านการอ่านตำราคาวาช็อตดูสิ ว่าใครน่ะที่สามารถจะชนะธุรคาได้
นี่คอยดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ Guddan ไม่เคยทำอะไรได้เลย แล้วก็ไม่มีทางทำได้ด้วย ขอบคุณที่มากันนะวันนี้วันสำคัญ วันนี้สำคัญเพราะว่ามันเป็นวันคาวาช็อต วันแรกของภรรยาของอักชัดกับแม่สามีของสะใภ้ วันนี้เธอจะอ่านเรื่องราวแล้วทำพิธีให้เราฟัง Guddan จะเป็นคน นำพิธีนี้เองจ้ะ Guddan จ้ะนั่งลงก่อน แม่คะเริ่มพิธีเลยสิคะ
อะไรกันเนี่ย ทำไมฉันถึงพูดไม่ได้ล่ะ ทำไมเราถึงปากติดแบบนี้ บอกมาสิ ฝีมือพวกเธอสองคนใช่หรือเปล่า
นี่ไม่นะธุรคาเราไม่ได้ทำอะไรเลย มันคือฝีมือ ของกาวลิปต่างหากล่ะ แม่เราพูดไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้นะ Guddan อ่านเร็วเข้าสิ
อาจิคะ
เป็นอะไรเนี่ย เริ่มพิธีได้แล้ว เป็นอะไรอะ
เอานี่
คุณย่าคะ แบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้องเลยนะคะ อยู่ดีๆก็วิ่งหนีไปแบบนั้นน่ะใช้ได้ที่ไหนกันล่ะ ไม่อ่านพิธีแล้วก็วิ่งหนีทิ้งพิธีไปแบบนี้เนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยเราจะบอกทุกคนว่ายังไงล่ะเราสัญญากับคุณย่าไว้แล้วด้วยว่าจะทำหน้าที่อย่างดีนะคุณย่าต้องเสียใจมากแน่เลย
อย่าลืมนัดประชุมกับ เดี๋ยวโทรกลับนะ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าแตะต้องของของฉันนี่เธอทำของพังอีกแล้วเหรอทำไมถึงบอกไม่ฟังนะ แล้วนี่จะร้องไห้ทำไมฉันไม่เข้าใจว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ เป็นอะไรก็บอกมาสิฉันไม่เข้าใจนะ นี่ เป็นอะไรของเธอเนี่ยฮะ ฉันไม่เข้าใจ อ๋อ ปากฉันติดอย่างนั้นเหรอ ฉันพูดไม่ได้ ได้ยังไงกัน นี่ Guddan ถ้าเธอไม่นิ่งนะ ฉันก็ช่วยเธอไม่ได้เข้าใจไหม นี่ฟังฉันอยากทำพิธีหรือเปล่า แน่ใจนะ งั้นก็อย่าขยับอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ นี่เป็นยาละลายกาวนะเดี๋ยวฉันจะ ทาให้นะนี่อยู่นิ่งๆสินี่ Guddan ฉันต้องรีบลงมือทำนะ นี่ เลิกขยับได้แล้ว อยู่นิ่งๆสิ
นี่คุณนายเรียกแม่สามีที่อายุน้อยที่สุดมาสิคะ นี่มันจะหมดเวลาแล้วนะ นี่อย่าห่วงไปเลยนะ Guddan ต้องไปเอาอะไรมาแน่ๆ เดี๋ยวเธอก็มาแล้วล่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ
ย่าคะ โทษทีนะคะ แม่ออกไปแบบนี้น่ะเราคิดว่าแม่ก็คงจะไม่มาแล้วล่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ฉันเห็นด้วย
Guddan สัญญากับย่าว่าจะต้องมาก็ต้องมาสิ เธอทำตามสัญญาได้ ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ แต่ว่าคุณนายแล้วทำไมถ้ามาไม่ทันเวลาล่ะคะ
ใช่แต่ว่าขอโทษทีที่ต้องพูดตรงๆนะคะแต่ว่า สะใภ้ของคุณน่ะไม่เคยทำอะไรได้ดีมาก่อนเลย ใช่ใช่ใช่ ถามธุรคาสิบอกให้ธุรคาทำพิธีแทนก็ทำมาตลอดแล้วนี่นะ
เออใช่ค่ะให้
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ธุรคาทำเถอะค่ะ
เอาเลย
ดีดี
ใช่เลยค่ะ
ทำเลย คุณย่าคะ ตอบตกลงสิคะ ทุกคนอยากให้ธุรคาทำพิธีนี้นะคะ ก็ได้ ทำพิธีเลย
ได้เลยค่ะคุณย่า
ค่อยๆอ้าปากนะ
ว้าวอ้าปากได้แล้วเฮ้ยนี่ฉันน่ะอุ้ยลุงแทบหายใจไม่ออกเลยนะรู้ไหมเนี่ยฉันน่ะเข้าใจแล้วแหละว่าการพูดเนี่ยมันสำคัญกว่าการกินตั้งเยอะแน่ฉันทำพิธีได้แล้วนี่นะโอเคโอ้ยเย้ชโยเฮ้ยลุงขอบคุณมากเลยนะนี่
นี่พอแล้วพอแล้วไม่เป็นไร ไม่ต้องขอบคุณ
ฉันคงโดนเล่นงานแย่แน่เลยนะถ้าลุงไม่ช่วยฉันไว้อะนะ ฉันไปก่อนล่ะ สัญญากับคุณย่าเอาไว้ว่าจะไปทำพิธีให้คุณย่าน่ะ
ก็ไปสิ
ไปแล้วนะ โอ้นี่อุ๊ยลืมที่เจาะจมูกแฮะ ไปก่อนนะ อู้โทษที โทษที ฉันต้องรีบไปทำพิธีน่ะ
เราควรที่จะรอ Guddan นะเพราะว่า มันเป็นสิทธิ์ของ Guddan เขานะ ที่เธอจะต้องจุด ตะเกียงอันนี้นะ
ไม่ต้องรอหรอกค่ะคุณย่าและไม่ต้องคิดมากด้วยนะคะ
โอ้ ได้ไงอะ
หนูน่ะจะทำให้ดีเหมือนกับฮักอิมซามามเลยล่ะค่ะเขาเนี่ยเป็นกัปตันทีมคริกเก็ตของปากีสถานมันเป็นสิทธิของหนูที่จะทำให้ดี หนูเนี่ยจะทำพิธีคาวาช็อตให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
นี่ลักษมี เจนนี่พูดได้ยังไงกันน่ะ
ก็นั่นน่ะแหละที่ฉันอยากรู้นะ
นี่ธุรคา ส่งถาดมาให้แม่หน่อยสิ นี่เอามาสิ เอามาสิ บอกว่าให้ส่งมาไง นี่ปล่อยสิ ปล่อยเถอะนะนี่ โอ้โทษทีไม่รู้ว่าติดนิ้วเธออยู่นะไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้ โทษที
นี่เราพยายามจะเอากาวไปติดนิ้วใหญ่นั่นแท้ๆเลยนะแต่ว่าธุรคาน่ะ กลับไปโดนซะเองอย่างนั้นน่ะ ทั้งหมดก็เพราะว่าเธอเลยนะ
เอาล่ะ อย่างที่คุณย่าบอกนะมันเป็นสิทธิของฉันที่จะทำพิธีนี้ฉะนั้นนั่งให้สบาย แล้วก็เตรียมฟังเรื่องราวที่ฉันจะเล่าให้ฟังนะถ้าไม่ชอบเรื่องที่ฉันเล่าเนี่ย ก็ค่อยว่ากันทีหลังก็แล้วกันเนาะอย่าว่าฉันเลยนะ มันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าคนอย่างเธอเนี่ยเป็นคนไร้ประโยชน์ คนอย่างเธอจะเล่าได้ยังไง ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะสะใภ้ของฉันเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะฉันเนี่ยก็ต้องเก่งกว่าสิถูกไหม นี่เอางี้นะเอาแบบนี้ ถ้าใครปรบมือตอนจบแล้วก็เธอจะต้องช่วยฉันนะโอเคหรือเปล่าล่ะ แต่ถ้าหากว่าฉันขายหน้าแล้วก็ฉันก็จะทำตามที่เธอต้องการเธอตกลงไหม ตกลงหรือเปล่า นิสัยเธอนี่ ไม่มีทางเปลี่ยนได้เลยจริงๆนะ ความคิดของเธอเธอคิดว่าเธอทำได้ทุกอย่าง ทั้งๆที่เธอเนี่ยทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่างเลย เคยรู้ตัวบ้างไหมเนี่ยฮะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ถ้าเกิดปาฏิหาริย์นั้นขึ้นมาแล้วก็ ฉันจะช่วยแม่เอง ไม่ต้องห่วงนะคะ
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ทำเลยนะ ทำตามพิธีของเธอเลย แม่สามีที่อายุน้อยที่สุดในอินเดียจะลงมือแล้ว กุดดานพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเธอทำได้
ได้เลยค่ะคุณย่า
ลักษมีตุรคาดูสิเย็นนี้จะเล่าเรื่องอะไรคอยดูนะ ทุกคนฟังอยู่นะ
ทุรคาทำอะไรหน่อยสิเราจะเสียหน้าแล้วนะ
จะต้องให้บอกกี่ครั้งกันล่ะว่าเราไม่ต้องเหนื่อย ยีเด็กโง่นี่มันจะขายหน้าของมันเองน่ะฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมบอกว่าเดี๋ยวก็ตกม้าตาย คอยดูให้ดีก็แล้วกัน ว่าเดี๋ยวหน้าของมันเนี่ยก็ต้องแหกออกมาเองล่ะนะ
เรารู้ว่าตามเรื่องราวน่ะนางเอกจะอดอาหารแล้วก็ช่วยชีวิตสามีนะ
ไม่ ตอนแรกฉันบอกว่าอะไรจำได้หรือเปล่า Guddan จะเล่าเรื่องของราชินีวิวาตีให้ฟังนะ
เฮ้ย
บอกเลยว่าเรื่องนี้น่ะมีพลิกอย่างแน่นอนและฉัน Guddan ก็คิดบทพลิกแพลงเองคิดดีๆสิถ้าราชินีวิวาติมีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ล่ะจะเป็นยังไง
เอาให้แม่นั่นมันผิดแล้วนะ แม่เล่าเรื่องนี้ครั้งแรกอะเราฟังเรื่องนี้มาตั้งหลายปีแล้ว ถามธุรคาสิว่าปกติเรื่องราวน่ะมันน่ะไม่ใช่แบบนี้เลยสักหน่อย ลองถามดูสิถ้าไม่เชื่อนะ
นี่ฟังนะฉันไม่ได้บอกว่าตอนจบของแบบเธอเนี่ยมันผิดแต่ว่าเรื่องราวที่เธอเล่าเนี่ยมันก็แบบเดิมๆเกินไปถ้าต้องการแล้วก็เธอก็เอาเรื่องราวของฉันไปเล่าทีหลังก็ได้ทำไมล่ะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยจะพาสามีของเธอไปที่โรงพยาบาลไม่ได้ล่ะมันต้องได้สิเพราะว่ามันสำคัญมากนะที่ต้องอดอาหารใช่ไหมล่ะแล้วก็มองไปที่พระจันทร์แล้วก็ต้องออกจากศีลอดเพื่อสามี นี่ฟังนะถ้าสามีกับภรรยาอยู่ด้วยกันแล้วก็สองคนก็จะได้หาทางออกด้วยกันยังไงล่ะไม่เห็นจะต้องขอพรจากพระจันทร์อะไรเลยนี่ แต่ฉันว่าใช่นะพระเจ้าเนี่ยจะให้พรกับเราเอง แต่ว่าเราเนี่ยต้องลงมือทำก่อนที่เที่ยวจะไปขอพรคนนั้นคนนี้นี่เราเนี่ยควรเอาเรื่องแบบนี้เนี่ยไปเล่าให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราฟังนะนี่ฟังนะสารุแม่สามีเธอเนี่ยให้มุมมองใหม่กับเราได้ดีมาก
โอ้ว้าวครอบครัวนี้โชคดีมากเลยนะที่มีแม่สามีที่เป็นผู้ใหญ่หัวสมัยใหม่มองการกว้างไกลบอกเลยนะว่าโชคดีมากๆเลยล่ะ
คุณย่าคะ หนูเล่าได้ดีหรือเปล่าคะ
ดีมากๆเลยว่าแล้วเชียวว่าหนูน่ะจะทำได้เอาละ ตอนนี้รีบปิดพิธีเร็วเข้าเรานะ จะได้กินอาหารกันสักที
ได้เลยค่ะคุณย่า
โอ้โห
ฉันน่ะ ทำตามที่พูดแล้วนะ เธอน่ะจะทำตามที่ฉันขอหรือเปล่า ว่ามาสิ ลักษมีน่ะแอบเข้าไปในห้องนอนฉันก่อนที่พิธีจะเกิดน่ะเพื่อสลับลิปสติก ฉันเองเนี่ยก็ไม่อยากจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาหรอกนะแต่ว่าฉันน่ะอยากให้เธอ ช่วยล้างตาให้ฉันหน่อย หมายความว่าไง เธอก็รู้ดีนี่ว่าลักษมีชอบแต่งหน้ามากแค่ไหน ฉันจะบอกให้ลักษมีเนี่ยห้ามแต่งหน้าเลยนะห้ามปฏิเสธด้วย เพราะว่าถ้าหากว่าเธอปฏิเสธแล้วก็ฉันไม่ยอมจริงๆด้วย ไหนๆเธอก็เป็นคนรักษาสัญญาอยู่แล้วนี่ฉันมั่นใจว่าเธอทำได้